เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในรถผมทำไม
คุณคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ ให้ฉันหลบในนี้นะคะ
อะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษนะครับ คุณเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดแต่งงานวิ่งมาแถวนี้บ้างไหมครับ
อ๋อ ไม่เห็นนะครับ
แต่ผมเห็นเขาวิ่งมาแถวนี้นะครับ คุณแน่ใจนะครับว่าคุณไม่เห็นอ่ะ คุณลองคิดดูดีๆอีกทีนะครับ
นี่แกเป็นใครเนี่ย ออกให้ห่างจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง ผมแค่มาตามหาเจ้าสาวของผมนะครับ
นี่ ในรถคันนี้มีแค่สามีของฉันแค่คนเดียว แล้วเขาก็แต่งงานแล้วด้วย แกเนี่ยออกให้ห่างไปเลยนะ ไปไกล ไป เฮ้ย เนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะขี้ขลาดได้ขนาดเนี้ย ทำไมคุณไม่ชกใส่หน้ามันไปเลย ฮะ เฮ้ย ไอ้หน้าตัวเมีย นี่แกเป็นใครเนี่ย แกเป็นอะไรกับสามีของฉัน
เตย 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 มันไม่ใช่แบบที่เตยคิดนะ อยู่ๆเขาก็วิ่งมาแล้วเข้ามาในรถผมอะ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผมอะ
นี่ แกออกมาจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณผู้หญิงคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ อย่าไล่ฉันลงไปเลยนะคะ คือว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เขากำลังตามล่าฉันอยู่ค่ะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้อะ คือผู้ชายคนเมื่อกี้ตามล่าเขาอยู่นะ คุณไม่คิดจะช่วยเขา
ไปลากตัวมันลงมา เดี๋ยวนี้
คุณ ลงมาเถอะ คุณลงมาเถอะนะ อย่าให้ผมต้องลากคุณเลยอะ คุณ เข้าไปสิ อยู่เงียบๆนะ
ขอบคุณนะคะ
เตย เดี๋ยวพี่เอาเอง เตยเข้าบ้านก่อนนะ
นี่คุณรู้ตัวด้วยเหรอ ว่าตัวเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะ
พี่ก็ต้องรู้สิเตย คุณ ปลอดภัยแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ แต่ต่อไป ฉันควรไปที่ไหนต่อ
โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับภรรยาผมนะ เดี๋ยวเราช่วยคุณเอง คุณไม่ต้องกลัวนะ เอาส่วนนี้ไปคุมก่อนนะ เตย ผมคิดว่าเรื่องผู้หญิงคน คุณ มาอยู่ในบ้านผมได้ไงเนี่ย ปล่อยภรรยาผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือนอนมาให้ผมซะ แล้วคุณกับผู้หญิงคนนี้จะได้ปลอดภัย
โอ๊ย
อะไรนะ บอกให้คืนออนมาให้ผมไง
คุณใจเย็นก่อน ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับผม
นั่นไง มานู่นละ
คุณไม่น่ามาเลยอ่ะ
แต่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้
ออน มานี่
ไม่นะคุณ คุณไปไม่ได้นะ
พี่ตาลคุณก็รีบส่งผู้หญิงคนนั้นให้เขาสิ
หุบปาก ใช่ ก็อย่างที่มึงคิดนั่นแหละ ออนเขาไม่อยากแต่งงานกับกู แต่วันนี้ที่กูมาที่เนี่ยก็เพื่อจะมาจัดการเรื่องนี้ ยังไงวันนี้กูต้องพาออนกลับไปให้ได้ ส่วนพวกมึงสองคนเนี่ย ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็
นี่คุณรีบทำตามที่มันบอกสิไอ้ขี้แพ้
คุณเลิกข่มขู่เพื่อเขาเถอะ ฉันยอมกลับไปกับคุณก็ได้
โอเค ดีมาก
นี่ คุณยังมีความเป็นผู้ชายอยู่ไหมคุณปล่อยให้ฉันโดนทำลายได้ยังไงอะคุณนี่มัน
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ อะไรนะ
ผมไม่ได้รักคุณแล้ว
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ผมไม่สามารถรักคุณได้อีกแล้ว แล้วครั้งเนี้ย ผมจะออกไปช่วยผู้หญิงคนนั้น แล้วผมก็จะทำตามที่คุณบอก โชกใส่หน้ามัน เพราะว่าผม ไม่ใช่คนขี้ขลาดไง
มา
ปล่อยเขาซะ
นี่มึงตามมาอีกทำไมวะ เมียมึงเนี่ย ให้มึงออกมาเดินเล่นแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
นี่ ภรรยาคุณคิดว่าคุณขี้ขลาดได้ยังไงเนี่ย
เพราะว่า เขาไม่เคยเข้าใจผมไง คุณ ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ไหม
พาฉันไปจากที่นี่หน่อย
เอ้ย นี่คุณปัดขวดน้ำของผมทิ้งทำไมอ่ะ
มีอะไร
เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรอีกวะ
คือ ผมจะไปสวนหลวงนะครับ ผมไม่รู้ทาง คุณพอรู้ไหมครับว่าทางไปทางไหน
ไม่รู้เว้ย มึงจะไปไหนก็ไปไป
เอ้ยเดี๋ยวครับ นี่ครับ ไปครับ คุณ ผมว่า เราเข้าไปในบ้านดีกว่านะครับ
คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอนอนที่ โซฟาคุณสักคืน
อ๋อ ได้สิ ผมรู้นะ ว่าคุณเนี่ย คงเจออะไรที่ลำบากมาเยอะ เรื่องแค่เนี้ย ผมยินดีอยู่แล้วครับ เออเดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะ
เป็นไงบ้าง เขาติดกลับยัง
ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านเลขที่609ในตู้เซฟมีทองเยอะมากเลยพี่
เยี่ยมเลย ตกปลาใหญ่ได้สักที รอบเนี่ย เราได้เที่ยวรอบโลกแน่
เอาแค่นี้ก่อนนะพี่เขามาละ
คุณครับ โทษทีนะครับที่ทำให้รอนาน เออห้องนอนเนี่ยผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้คุณก็ไปนอนที่ห้องนอนของผมได้เลย เดี๋ยวผมนอนที่โซฟาเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ฉันนอนที่โซฟาก็ได้แล้วค่ะ
เอ้ย ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าคุณเจอเรื่องที่เหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณควรมีที่พักผ่อนที่ดีๆ คุณคงไม่เคยแล้วก็ไม่กล้าที่จะคิดแบบนั้นอีกแล้ว แต่ผมก็ยังอยากจะแนะนำคุณ
เออ นี่ คุณกำลังจะพูดอะไรเหรอคะ
คุณเจอคู่ที่ไม่ดี คุณก็แค่หาคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ แบบนั้นชีวิตคุณคงดีกว่านี้นะ
เออ คืนนี้แผนของเราคงต้องยกเลิก เขาจะนอนที่โซฟาแล้วให้ฉันนอนในห้อง ฉันไปเปิดประตูให้พี่ไม่ได้
งั้น เธอก็ทำให้เขาไปในห้องเธอสิ เธอเป็นผู้หญิง เธอรู้ว่าควรอ่อยผู้ชายยังไง
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะได้ยินคำนี้จากปากพี่อะ เพื่อเงิน พี่ยอมได้แม้กระทั่งให้ฉันเอาตัวเข้าแลกเลยเหรอ
เพื่อเงิน กูทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเว้ย
โถ่เว้ย ฉัน นอนไม่หลับ
อ๋อ ผมเข้าใจ คุณคงจะมีเรื่องที่กังวลอยู่ใช่ไหม งั้นผมว่า คุณลองไปอาบน้ำ
ฉันกลัว ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว
เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมไปเปิดไฟทิ้งไว้
ทำไมคุณไม่มานอนกับฉันล่ะ
คุณ ถ้าคุณนอนไม่หลับเนี่ย เรามาเล่นเกมกัน แบบเนี้ยคุณจะได้ไม่เหงาไง เปิดแล้วนะ
อ่า ไอ เอา
ตา นี่ไง ตา
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ นี่ต้นไม้
<laughs> อืมต้องมาฉันนะ อ๋อ โอเค มาเปิดใบหนึ่ง
เออ อันนี้
เต่าทอง นี่ตา
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่ต้องถูกบังคับให้ทำเรื่องที่ไม่ชอบ ตอนนี้เขาดูมีเสน่ห์มาก ฉันไม่เคยถูกใครใส่ใจแบบนี้มาก่อนเลย นี่เป็นคืนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของฉัน
ทำไมไม่เปิดประตูให้ฉัน ดีนะที่ฉันเข้ามาได้อะ นี่ ทองในตู้เซฟมันมีไม่น้อยเลย ไปรีบไปกันเถอะ
ไม่อะ ฉันไม่ไป ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้วอะ
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอ รีบไปกันเถอะ
เอ้ย ปล่อยนะ ฉันไม่อยากไป
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย นี่มึงขโมยของในตู้เซฟของกูเหรอ
ไม่ เราสองคนต่างหาก
นี่คุณเป็นพวกเดียวกับมันเหรอ
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะ นี่ มึงอย่าบอกนะว่า คิดว่ามันชอบมึงจริงๆอะฮะ
แต่ผมรู้สึกว่า คุณก็รู้สึกดีกับผม
ฮะ รู้สึกงั้นเหรอฮะ
คุณคือฉัน
พวกคุณจะทำอะไรก็เชิญเลย แต่ช่วยให้มันเร็วๆหน่อย แล้วก็ออกไปจากบ้านผมซะ
ไป
นี่คุณจะกลับมาทำไมอีก
ฉันแค่อยากเอาของมาคืนให้คุณอะ
เขาปล่อยให้คุณมาได้ไง
ไม่ เขาไม่ได้ปล่อยให้ฉันมา แต่ว่าฉันส่งตัวเขาให้ตำรวจไปแล้ว
เหรอ แล้วทำไมคุณถึงทำแบบนั้นล่ะ
ฉันก็แค่อยากให้คุณให้อภัยฉันอะ
ผมไม่มีวันให้อภัยคุณ
คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ ฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันถูกเขาบังคับมาโดยตลอด ฉันชินแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันจะปฏิเสธเขายังไง
คุณไม่ต้องแสดงเป็นคนถูกทำร้ายได้ไหม คุณกับมันก็เป็นหัวขโมยเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง คุณก็ต้องรายงานแฟนคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่คุณก็ไม่ทำแบบนั้น
เขาไม่ใช่แฟนฉัน
แล้วเขาเป็นอะไรกับคุณล่ะ
เขาคือพี่ชายของฉัน เขาคือญาติคนเดียวที่ฉันเหลืออยู่บนโลกใบนี้แล้ว คุณคงไม่เข้าใจหรอกว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง
คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ ต่อไป คุณจะมีผมอยู่ด้วย ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ และต่อไป ผมก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ผมไม่อยากพลาดจากคุณไปอีกนะ